วันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกเนี่ยเมื่อเจ้าหมีและต่อตอปิโดทะลุเข้าไปอยู่ในโลกแห่ง digital circus และได้ทำการไปปล่อยเจ้าเอ้ยตัวปีศาจอะไรกันเนี่ยถ้าน้องๆรู้ช่วยกันคอมเมนต์บอกหน่อยนะ แต่ว่าวันนี้จะเอาชีวิตรอดกันได้หรือเปล่านั้นน่ากลัวมากๆเลยโอ้โหมีการต่อสู้แบบดุเดือดมากพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย let's go
อ่าสวัสดีพวกเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กับชาวแก๊งนะครับ ต่อตอปิโดคุณยายนะครับ แล้วก็เราแฟนคลับทั้งหลาย เอ๊ะ
อี
เจ้าหวีแก
เอ๊ะ
ไอ
ทำอะไรอ่ะ ออกมาสิ
อย่าดิไม่อยากออกอายบังบังให้หน่อยไม่เอาไม่เอาไม่ออก
เอาทำไมไม่ออกกล้องอ่ะเออ
อ้า ไม่เอาอายเขาดูใส่ชุดตัวตลกอะแอบไปก่อนไม่แอบแล้ว
เอาเอาเดี๋ยวสิ เราต้องไปเล่นด้วยกันนะเนี่ย เราต้องเข้ามาในนี้กันเนี่ยเจ้าหวี
ก็ดูดิชุดตัวตลกมันน่าอายดูดิดูเข้าไปใน
เข้ามาเลย
อ๋อ
ไหนอะฮะเอานี่เหรอ
เนี่ยเข้ามาในเนี้ย เออ <laughs> เข้ามาก่อน
เล่นไรอะวันนี้เล่นไร
อ่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน map Digital Circus นะ เป็น story เจ้าหมี นี่ อุ้ย ดูเราได้เล่นคอมด้วย อะไรอะ
ฮะอย่าบอกนะว่า
วี อาร์ ว้า
เราเข้าไปอยู่ในโลก วี อาร์
ว ว้าว มีเครน โอ้ pomni โอ
อ้าว้
ดูโห มีเหล่าตัวละครที่เข้าไปในวีอาร์
ปอมนี่ คิงเกอร์
คิงเกอร์ก็มา
เอ อ
ลากาชา
อยากขาชาแอนนาเบล
วู้แจ็ค
อ้าวเจฟ
เออ
โบโซ่เหรอใครอ่ะ
อุ้ยไอตัวนี้คอสโม
อ๋อคอสโม
โอ
ใช่คอสโมที่กลายเป็นนามธรรมไปแล้ว
้
อ๋อแต่คอสโมเท่จังเลยฉันชอบคอสโม
โอ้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 ฉันฉันหลุดฉันหลุดเข้ามานี่ไง
อะไรอ่ะ อ่ะ
โอ้โห
ทำมาแล้ว
เอ๊ะ
เคน เคนต้อนรับแบบว่าผู้เล่นใหม่ โอ้ว้าว เราคือ เอ็น พี ซี เหรอเนี่ย เป็นไง
โอ้สุดยอดสุดยอด
จะบอกแล้วว่าเราเป็น เอ็นพี ซี ไปแล้วฉันเป็นเกมเมอร์นะฉันไม่ใช่ เอ็น พี ซี ซะหน่อย
โอ้โห ชุดน่ารักมากเจ้าหมีดู
อ่ะ
โอ้ยจุดหนาหนายักหนาเอ็นดูแล้วก็หนาแกงมากๆเลย
โอ้ เอ อ
เงียบไปเลย
ใช่ใช่
ยายแก่
มีไอ้แก่อะไร
นี่เพราะว่าฉันจะจับจิตจับเลย
หนังเหี่ยว
โอ้โห
ยายแก่หนังเหี่ยวไปไปไปอย่ามายุ่ง
นี่เราจะไม่ฟังเนื้อหาของเคนที่เขาพูดหน่อยเหรอ
ไม่รู้อ่ะแปลหน่อยดิแปลว่าอะไรเคนบอกให้เลือกชื่อเหรอฮะ
โอ้ ชื่อเหรอ ชื่อของคุณ อ๋อ เขาจะตั้งชื่อให้เรา เราจะชื่ออะไร
อืมจะตั้งชื่อให้เหรอ
มอ อี อาร์ ลอ อี มอ อี อาร์ ลอ อี ฉันคืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ฉันชื่อมอ อี อาร์ ลอ อี นี่คือชื่อของฉัน
ทำไมเธอชื่ออย่างนี้ <laughs> ไม่เอาอ่ะชื่อว่าชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อ ปรับเป็นภาษาไทยอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ชื่อเมล
อืม
นี่ไงฉันชื่อเมลเออ
ชื่อเมอร์งั้นฉันเรียกแกเมอร์กันไอเมอร์ไอเมอร์
เมล
ยายชื่ออาเฟนิ
อาเอฟดีเหรออ๋อ
แล้วฉันชื่ออาคิมเหรออาคิม
ใช่แล้ว
อาขิม
อาคิมอาคิมอาคิม
เอาเอา เอาเดี๋ยว
ชื่ออัปลักษณ์กันเลย
อะไรอ่ะ Crowing อ๋อ ตามหา Crowing ถ้าในเอ่อใครที่เคยดูนะ เขาให้ตามหา Crowing เออ
โอ้ยคือใครอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
เนี่ยเดี๋ยวเขากำลังอธิบายว่าจะเป็นตัวไหน
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เออ
อ๋อ
ใช่
ฉันต้องเรียกแกว่าไอ้เจ้าเมอร์ไม่ใช่เหรอแกไม่ได้ชื่อต่อแล้วไอ้เมอร์ไอ้เมอร์
เบอร์เบอร์อ๋อแต่ว่าโดนลบความทรงจำไม่ใช่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวตามหาเร็ว
ใช่ใช่ใช่ตามหา
นี่ไง
เออตามหา
เร็ว ไปไหนเจ้า
Crowing จับ
เยว
เมอร์
อย่า
Crowing นี่
ไหน
วิ่งอุ้ยจับจับมันเยวจับมัน
มันวิ่งหนีแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหน
เยว เอ๊ะ
นี่
ตามเลยทุบหัวมันทุบหัวมัน
จับแล้วจับ จับแล้วกด E กด E กด E
ทุบหัวมันวันนี้วันนี้มามามาเจอเจอกดอีกดอีกดอี
กด E ฮึบเรียบร้อย เย้
เย
โอ้โหนี่ตบเจ้าหมีตบเจ้าหมี
เอาปะล่ะฮะเอาปะล่ะ
นี่
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยเอา
มาดิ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 
เนี่ย
ต่อตอปิโดเนี่ยเนี่ย
มาดิ มา มาดิมาดิมาดิมามาเอาเหรอฮะ
โอ้ยด้วยด้วยด้วยอ่
เอา
เฮ้ยราคา
า
เหรอฮะโอ้ยตัวอะไรตัวอะไรมาตัวอะไรมาฮะ
ท่าบอกจะโชว์อะไรอ่ะโชว์ห้อง เราจะไปห้องราคาท่ากันนี่ราคาท่าขอไปในห้องหน่อยโอ้ราคาท่ารอด้วย
ฮะ ไหนราคาท่าทำไมราคาท่าเดินอย่างนั้นน่ะฮะเป็นไททันวิปริตหรือไง
ลราคาท่า
ฮะ
นี่ราคาท่า
เอ๊ะ
โอ้
นี่ลา
เอ้ย ห้องอันไหนอะห้องคอสโมเหรอเขาบอก
ไหน ห้องคอสโม
ไหนอะห้องคอสโมอยู่ไหน
นะคอสโมก่อน
เอ้ยนี่ห้องใคร
นี่ใครอะ
ว่า
นั่นมันคอสโมมาจะต่อตอร์ปิโด
คอสโม
ฮะ
บายราคาท่าหนีแล้วราคาท่า
อย่าบอกฮะ เฮ้ยมันปล่อยปล่อยปล่อยราคาท่า
บาย
ให้ราคาท่ามันตายให้ให้มันเป็นเหยื่อล่อ
ราคาท่าโดนกินไปแล
จะจะจะด้วยยา
ให้
้ว
ยด้วย
มันเป็นเหยื่อล่อไหมเจ้าต่อตอร์ปิโดให้มันเป็นเหยื่อล่อไหม
อุ้ยทางขวาเร็วเจ้าหมี
วะ
ว่า
อย่าบอกว่ามันมันเดินออกมา
ว่ายตัน
ฉันโดนไม่ได้อ่า
ได้
อ้าวเอา
อ่าเอ๊ะ
เอ้า
เอา
อ๋อมันตรงไปแล้ว
เอาแล้วพวกเราดีทำไม
ตรงน้ำหน้าตรงไปเลยนี่ไงไม่มี
นั่นน่ะสิ
เอา
ตาก็อย่างเงี้ยแหละตาบอด
แต่มันมี
แต่ฉันก็เป็นยายนะฉันมียาย
เอา
อะไรฮะแกไม่มีตาเพราะว่าแกอยู่เป็นโสดไม่มีใครเอา
ราคาท่า ราคาท่า ราคาราคาท่าโอเคไหมนะอ๋อ
ราคาท่าบอกช่วยราคาท่าด้วย
ถ้าจะตายแล้วราคาท่าไปหาราคาท่าเร็วน่าสงสารนะราคาท่า ไม่ แล้วตีทำไมแจ็คจะไปตีราคาท่าทำไมเนี่ยคุณยายจะไปตีราคาท่าทำไม
ฉันหมั่นไส้มันนะมันสวยกว่าฉันฉันก็เลยต้องตีมันเข้าใจไหม
มืออยู่ไม่สุขจริงๆเลย ไหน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 ยายายาขอขอบ้างขอบ้างนี่ไง
โอ้โหเจ้าหมี
ยุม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 
นี่ไงแจมแจม
เดี๋ยว เออ
อะไร
เดี๋ยวนะไม่ได้อ่านเลยเขาบอกให้ไปช่วยอะไรเมื่อกี้
ไม่ต้องอ่านแล้วแหละแล้วอย่างเงี้ยฉันอยู่ไม่ต้องอ่านหรอกเนื้อเรื่องไม่รู้เรื่องเลย
เขาให้ไปไหนเนี่ย
ไปไหน
โกเออเรามาห้องนี้เหรอออกเหรอเฮ้ยหรือว่าเราจะได้ค้นพบทางออก
เนี่ย เฮ้ยเราจะได้เจอทางออกเขาเจ้าต่อจะไปโดไม่ใช่ดิฉันต้องเรียกแกว่าเจ้าเมยนะแล้วส่วนแกอะไรอะเอาฟินนี่เหรอไว้
เจ้าเวอร์อีกแล้ว เอ้า
เอ้า
เราตายอ่ะ
ตายได้ไงเนี่ย
เกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่ใช้ Robux ป่ะเกิดใหม่สี่สิบห้า Robux
เกิดใหม่โอ้
เกิดไปเกิดไป
โหยังแพ้เลยเนี่ย Robux เนี่ยหาตังค์นี่
อู้ ที่สิบห้าโยบัก
เรียบร้อยเกิดแล้วเย
เอ
หาตังค์
๋
้
อ่ะดูดิ
เอ๋
มาแล้วสามคน
เอ๋
เออเดี๋ยวนะ
มันหาตังค์อ่ะดูดิ
ฉันฉันกลัวว่าอะไรป้าฉันจะเป็นนามธรรมไปละ
ไม่อะเจ้าเหมอแกไม่ได้เป็นนามธรรมหรอกดูดิดูคาเฟนี่ดิคาเฟนี่คาเฟนี่ก็หน้าเหี่ยวเหมือนเดิมดู
กลายเป็นนามธรรมเลย
เอ๋ ฉันฉันไม่ใช่เป็นนามธรรมเว้ย
นี่ เลยเดี๋ยว วัตถุประสงค์นี่ทุกคนช่วยอ่านวัตถุประสงค์หน่อยเขาบอกให้หาทางออกอย่ามาเถียงกันได้ไหมเนี่ย
ไหน ค้นหาวิธีออกเหรอนี่ไงทางออกหรือเปล่า
ใช่หรออ๋อไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
อืม
ทางนี้ปะ
ทางนี้เหรอ
นี่ไงเย
แต่ทางออกมันไปไก้ลขึ้นอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโดดูดิ
อ๋อนี่ไง obby obby เจ้าหมีบอก obby
บีอ๋อมีคืออะไร
obby กระโดดไง
กระโดด
obby
กระโดดเหรอ
กระโดด
กระโดด
ไม่เคยเล่น
กระโดดยายเชียนกระโดดนี่
นี่ไง
รอด้วยดิ
ดู
กระโดด
ด
บึ๊บโอู้
บอกไว้ก่อนนะอยู่ในทีมอสที่ฉันเอาบาตูก้ายิงนะเนี่ย
โอ้โหดีปึ๊บโอ้เจ้าหมีมาเร็วอ่าเอามันปิดอ่ะ
รอด้วย ปิดเหรอไม่ให้เราออกเปล่า
ไป นั่นน่ะสิเนี่ยออกออกไม่ได้
อย่าบังหน่อยถอยหน่อย
โอ้โหออกไปได้แล้วมาเร็ว
ไปด้วยไปด้วย
อุ้ยออกได้แล้วโอ้โห
ว้าวทำไมเราลอยได้อะ
เอ
เฮ้ย
๋
พวกเราอยู่ในเดอะวอยเปล่า
ไหนเดี๋ยววอยเหรอเอ้า
เนี่ย อุ้ย ข้างหลังคุณยาย
อ่ะก็อย่า
นั่นมันนั่นมัน
นามธรรม
มันมันมันมาแล้ว
นั่นมันนามธรรมเราจะไม่ต้องเป็นนามธรรมเราจะเดี๋ยว
อ้า
นามธรรม
ก่อนอย่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่า
กระโดด หลบเลเซอร์
อ้าจอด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 
ฮึบ
โอ้ยหลบเลเซอร์หลบ
ตีมันตีมัน
นี่
ทุบทุบ
นี่
ตีมัน
ทุบ
ตีมัน
ตีมัน
ทุบมัน
ทุบมัน
ก่อน
เยวทุบมัน
กระโดดกระโดด
ตี
เยวอ่ะ
ด้วยเดี๋ยวโดน damage
มัน เออ นี่แน่
ฮึบนี่
นี่แน่
เนี่ย
โอ้ยมัน
นี่แน่ตีมันนี่แน่มาดิมาดิมาดิ
โอ้ยชึบเฮ้ยโอ้ยชึบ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 
นี่แน่นี่แน่มามา
หนาวหนาวหนาว
นี่นี่
มามา
นี่มา
นี่แน่นี่แน่
ตีตีตีมันเจ้าหมีตีมัน
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
นี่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 
นี่ตีตี
ว้า
ไงตี
ตีปากแตกเลย
วกระโดด
ว้าย
นี่แน่ตีปากแตกเลยตี
โอ้ยชึบชึบ
ยอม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 
ฟันหลุดเลยดี
เฮ้ยกระโดด
ยอม
มาดินี่แน่กระโดดกระโดด
กระโดดหลบ
โอ
เจ้าเหรอฮะฮะนี่แน่เจ้าเหรอเจ้า
้
นี่หลบได้
ฮะ
ว้าว
นี่แน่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 มาดิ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 นี่แน่
อุ้ยระวัง อุ้ยระวัง นี่ตีตีมันโอ้
อ้าอย่าเอา
ตีมันตีมัน
นี่
ไม่อยากจะจ่าย
นี่แน่โอ้โห
นี่
แล้ว
ตีตีตีมันตีมัน
นี่แน่กระโดดกระโดดฟันกระโดดตีนี่แน่กระโดดทุบนี่แน่
ตีปากมันตีโอ้ชึบชึบ
นี่แน่
ทุบทุบทุบ
นี่แน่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 
มันเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพวกเรา
วิ่งไก่แล้วไก่แล้ว
นี่แน่ว้ายนี่
เฮ้ย เจ้าหมี
กูจะระเบิด
นี่แน่
ระวังเฮ้ยชึบไอ
ฮะคุณยายคุณยายจะตายยังคุณยาย
ว้า
เฮ้ย
คุณยายใกล้จะลงหลุมยัง
ยยายยายพยายามชมแล้วยายหยอดเหยียดชมแล้ว
นะนะนะ
ดีดี
อ้าวนี่เนี่ย
นี่แน่คุณยาย
ดี
ทุบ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 
อ่อนแอก็ตายไปซะนี่แน่
แม
นี่
่
เจ้าหมีระวังโดนเขมือบ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ทุบมันทุบมัน
อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเรารีบ
เรียบร้อยเย
เรียบร้อย
ทุบมัน นี่
้ วู้ ชนะแล้วเหรอเนี่ย
นี่พวกเราชนะมันพวกเราจัดการมันได้
โอ้สุดยอดเป็นไงล่ะเจ้านามธรรมสู้พวกเราไม่ได้เพราะฉันคือเมอร์อีกคนนึงคืออาเฟดี้เอาอีกคนนึงยังไม่ได้แนะนำเลย
ได้ อีกคนหนึ่งคือ
เอายังไม่จบเหรอ
อาคิม
อากิม
อาขิม
อากิม
อาขิมมานี่เร็วอาขิมนี่อาขิมนี่แหละ
เฮ้ยเอาเหรอจะเอาเหรอ
อาขิม
โอ้ยเจ้า
ขิมเหรอเดี๋ยวมาเลยเจ้ามือก่อน
แจ็ค อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
นั่นไงเหล่า digital circus
แล้วมันพวกเพื่อนจะมารับเราพวกเพื่อนจะมารับเรา
เขาบอกทางออกไปทางนู้นราคาท่าบอกเราไปหาราคาท่ากันมะห้ามโดนสีม่วง
ไปเลย
ห้ามโดนสีม่วงฟึบ
ได้เลยห้ามโดน
เอ๊ไปเยว
เฮ้ยชึบ
ทึบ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 
ชึบนี่ชิวมาก
หิวน้ำอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันอยากกินน้ำองุ่น
หาน้ำมังุ่นเหรอ
ยอยอไปเยเจ้าหมี
อยากตักตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
กระโดดลงไปสิ
คุณยายก็โดดไปก่อนสิจะได้รู้ว่าเหลือแต่ก๊ระดูกหรือเปล่า
เอ
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา
ปึ๊บโอ้ยชิวมากสบาย โอ้ง่ายมากอ่ะ
คุณยายอย่าเกะกะผมดิโด
อ่าเรียบร้อยเป็นไง
นี่
โอ้โห
เอ๊
เย้เรามาได้แล้ว
นี่นี่ขอทุบหน่อยทุบหน่อยทุบเจ้ากิงเกอร์อีทุบ
เลยทุบ ทุบหัวมันทุบหัวมัน
เดี๋ยวทางออกเราต้องชัวร์หรอว่าทางนี้คือทางออก
มันจะออกได้จริงเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโดเฮ้ยไม่ใช่ดิเจ้ามือ
หรือ เขาให้เลือกอะเอาแล้ว
ไหน
ซ้ายหรือขวา
ขวาหรือซ้ายไหนเลือกอะไรดี
ซ้ายหรือขวาเล็บ
คนเขาเลือกซ้ายกันเยอะนะเราจะเลือกอะไรซ้ายเหรอ
เขาบอกซ้ายเหรอ ซ้ายซ้ายเหรอซ้าย
โอเค
ใช่
ซ้าย
นั้นฉันเลือกขวา
เจ้าหมี
ฉันจะเลือกอะไรดีจะตอนนี้ไม่ได้จะหมด
อะไร
ซ้ายแล้ว
แล้วฉันเลือกใช้แล้วกัน
ซ้ายแล้ว
ฉันเลือกขวา
ซ้ายนะอ่ะไปทางซ้ายกันโหวตแล้วได้ไปทางซ้ายดูซิว่าจะจริงไหมปะ
ถ้าผิดนะบอกไว้ก่อนเลย
ปะพวกเรามาทางซ้ายเร็ว
ซ้ายก็ซ้าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเรากลับมาแล้วนี่ไงนี่มันห้องคอมของเรา
โอ้ ยกลับมาจนได้เลยอะไรเนี่ยไม่สนุกเลย
เย้ เหยาหยอดเย้เหยาหยอดเย้
เรารอดแล้ว Good Ending
ไม่น่าเลยดูดิ โอ้ เซ็งเป็ด
เสียงเป็ดอะไรล่ะจูบี
เซ็งหมีก็ได้อะ
เอาโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ Digital Circus Story นะครับเราจบด้วย Good Ending นะครับก็สนุกมากๆเลยใครอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะใครชอบเจ้าหมีคุณยายต่อตอปิโดก็
ได้
พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้บาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คุณระวังคุณยายกินตับ